ไงก็เขียนอย่างน้อยๆเขียนในนี้ก็ดีเนี่ยเขียนในคอมเมนต์เนี่ยลุงนนท์จะได้รู้นะครับ ก็ผ่านไปก็ไม่มีอะไรก็เป็นพยานให้ลุงนนท์ด้วยนะครับลุงนนท์ คือมีจิตที่บริสุทธิ์นะครับ ตามรอยพ่อลุงนนท์ป่วยหรือ โอ้ ไปเอาข้อมูลมาจากไหน ตามรอยพ่อลุงนนท์ป่วยหรือครับรักษาสุขภาพ <laughs> จะป่วยยังไงไปฟังมาจากไหน <laughs> งง ไม่มีใครว่าลุงนนท์ป่วยเลย พอถามในสิ่งที่เราไม่ได้พูดบางครั้งเราก็งงนะพี่น้อง <laughs> นะครับ คือลุงนนท์สบายดีนะครับลุงก็สบายดีนะครับก็ไม่ได้เจ็บไม่ได้ป่วย นะครับ แต่วันนี้นะครับ9 โมงนะครับก็จะมีธุระนะครับก็จะไปปากช่องสักหน่อย จากแก่งคอยไปปากช่องนี่ก็ประมาณกี่กิโล75 กิโล 75 กิโล คือมีหลวงพ่อนะครับมีพระอาจารย์ ท่านก็ บอกว่า ให้ไปหาว่าอย่างนั้นเดี๋ยวเลี้ยงสเต็กสักมื้อก็สักหน่อยก็จะไปกับจอนนี่เนี่ยนะครับจอนนี่กับพี่พระเนตร ไปอีกเอ้ย ไปยืนซ่อนอยู่หลังลุงนนท์แล้ว เดี๋ยว เราหันกลับไปทาง พ่อเอกเนาะ ลุงนนท์ทักทายกับพี่น้องพอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะกลับหน้ากล้องแล้วทีนี้ เดี๋ยวนะลุงนนท์กลับหน้ากล้องปึ๊บ มาแล้วนะครับ นี่ได้ชมพ่อเอกเดี๋ยวลุงนนท์ร้องเพลงให้พ่อเอกได้ฟังเดี๋ยวขยับเข้ามานี้ โอ้ย เยอะไปไหมประมาณนี้ นะครับ ไม่ โอ้ยคุณมุกดาคือไอโอนน่ะลุงนนท์รู้ ทีนี้อยากรู้ว่าโอนเท่าไหร่คุณมุกดาจ๋า คือลุงนนท์ไม่รู้ว่าโอนให้ลุงเท่าไหร่ เนี่ยก็บอกว่าโอนแล้วค่ะลุงอยากจะรู้ว่าโอนเท่าไหร่ลุงจะได้ไปสั่งซื้อกล้วยถูกนะครับ <coughs> คือว่าโอนแล้วเนี่ยลุงนนท์ก็ไม่รู้ว่าโอนเท่าไหร่แล้วลุงจะสั่งซื้อยังไงล่ะจ๊ะ เอา จินนาเราก็หลงดีใจ อุตส่าห์อุ้ยคำไม่สบายหรือค้าหายไวๆนะคะลุงนนท์ ไม่ได้เป็นไรนะครับคุณอุตสาห์ลุงนนท์ไม่ได้เป็นไรไปจำมาจากไหนเนี่ย ไม่สบายหรือคะหายไวๆไม่ลุงนนท์ไม่ได้เป็นไรเลย นะครับขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับไม่แน่ใจว่าไปจำคำพูดตอนไหนมา แต่ก็ไม่เป็นไรขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับ ลุงนนท์ไม่ได้เป็นไรแล้วก็ไม่ได้บอกว่าไม่สบาย หนุ่มมัดมาแล้วสวัสดีครับลุงนนท์คุณประกอบเติมกล้าสวัสดีลุงนนท์ คุณอุตสาหวิคามสวัสดีครับพ่อพาย และคุณมานาไม่ได้อยู่ใกล้ลุงนนท์ ตามรอยพ่อลุงนนท์ป่วยหรือครับรักษาสุขภาพด้วยครับ คุณตาลสวัสดีครับลุงนนท์นะครับ พ่อเอกเอ้ย พ่อเอกเร็วหันหน้ามาทักทายกับพี่น้อง FC ลุงนนท์หน่อยเร็ว มาอ้าวเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังมาเร็วนั่นเห็นไหมพี่น้องอะไรเนี่ย คึกคักคึกคักน่าดูเลยพ่อเอกตื่นเช้ามาเนี่ย ดูทำอะไรเนาะนี่นะครับพ่อเอกทำไอ้